นายสุธรรม จันทร์อ่อน เกษตรกรวัย 60 ปี ผู้ดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นระยะเวลา 17 ปี จนสามารถพึ่งพาตนเอง แก้ไขปัญหาหนี้สินของครัวเรือน และเป็นแบบอย่างให้กับเกษตรกรมากกว่า 16 ปี โดยทำการเกษตรแบบผสมผสาน มีกิจกรรมที่หลากหลายบนพื้นที่ 17 ไร่ ใช้แรงงานในครัวเรือน 5 คน มีการวางแผนใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด สร้างรายได้ให้ครอบครัว ปีละประมาณ 400,000 บาท นายสุธรรมได้สร้างสรรค์ผลงานจากองค์ความรู้ ประสบการณ์ในการทำการเกษตร ที่ถ่ายทอดจากรุ่นพ่อ และถ่ายทอดต่อสู่รุ่นลูก ได้แก่ การทำนาอินทรีย์ การเลี้ยงไก่อินทรีย์ในสวนไผ่ การปลูกผักอินทรีย์ การปลูกพืชสมุนไพร การปลูกผักผสม 9 ชนิด เพื่อบริโภคและจำหน่าย จนได้รับมาตรฐานอินทรีย์ ไอโฟม และออร์แกนิกไทยแลนด์ และได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาบัญชีฟาร์ม ปีพ.ศ. 2553 มีการขยายผลงาน จนได้รับคัดเลือกเป็นศูนย์เครือข่ายปราชญ์ชาวบ้าน ทำการถ่ายทอดองค์ความรู้ และศึกษาดูงาน อีกทั้งยังได้เป็นอาจารย์พิเศษในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และศิลปากร มีการขยายเครือข่ายไปสู่จังหวัดใกล้เคียง อาทิ จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดราชบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมขับเคลื่อนงานเกษตรอินทรีย์กับองค์การบริหารส่วนตำบล ใช้พื้นที่ของศูนย์ในการรวบรวม และจำหน่ายผลผลิตของกลุ่ม และเครือข่ายสู่ตลาด อาทิ โรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า และขยายเครือข่ายไปยังต่างประเทศ โดยการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และราชอาณาจักรกัมพูชา
อันแรกเลยคือแนวคิดเรามองถึงว่าเราจะต้องพึ่งตัวเองให้ได้ นะครับ แล้วก็ นำทรัพยากรที่เป็นธรรมชาติ หรือทรัพยากรที่อยู่รอบตัวเรามาใช้ประโยชน์ให้สูงสุด ผมไม่มีโอกาสได้เรียนมหาวิทยาลัยนะครับผมเรียนแค่มัธยม พอโตขึ้นก็ไปศึกษาในมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ผมได้ไปเรียนรู้ตามคอร์สอบรมต่างๆนะครับ อย่างเช่นเราทำนานะครับ เราก็ เอาข้าวที่ได้มาสี เมื่อสีข้าวแล้วเราเอาลำปลายข้าวเนี่ยไปเป็นอาหารสัตว์ มูลสัตว์ที่เราได้เราก็ไปทำปุ๋ยเพื่อปลูกผัก นะจากนั้นผักที่ได้เรามาบริโภคจำหน่าย ส่วนอีกหนึ่งเราก็ไปเป็นอาหารสัตว์นะครับ เป็นเศษอาหารที่เลี้ยงสัตว์ได้ ซึ่งมันหมุนวงเวียนเป็นวงกลมหรือเป็นวงจรห่วงโซ่อาหารทำให้เราเนี่ย ลดต้นทุนนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะ มีรายได้